ภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี ประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรริชาร์ด ไคเซอร์ และกัลยาณมิตรวิไลโพสเทน นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญค่าน้ำค่าไฟ ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรอำนิต ตันสมบุญ และกัลยาณมิตรรอเรนซ์ ดาบิน ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตร สืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์จันพิมพ์สายสมร และครอบครัว กัลยาณมิตรเคนเหง่าศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทองศรีจันทวานวงศ์ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำหนังสือและจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนา จากพระมหาบุญส่งปรมชโย เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งงานบุญในครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาแห่งความปิติใจ ความศรัทธา ความสามัคคี และพลังแห่งบุญที่เชื่อมใจพุทธศาสนิกชนทุกท่านไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน